กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเที่ยงก็ได้พาแม่บัวมายืนอยู่ที่หน้าศาลแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะหลังจากวันที่ยี่สิบสี่ครับผมที่แม่บัว มาไหว้แม่ฮันนี่ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่ากลับไปครับผม ตกกลางคืนมาแม่บัวฝันว่าแม่ฮันนี่ นั่งรถไปนำกันว่าสันไปเบียดกันอยู่ในแคบว่าสัน บ่ยอมเลยครับท่านผู้ชม นำไปฮอดบ้านอีกแล้วครับผมอยากให้แม่บัวมาที่ศาลอีก แม่บัวก็เลย จัดเป็นพานบายศรีมาสองพาน เพื่อว่ามากราบ มาไหว้แม่ฮันนี่ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าคันมาถึงศาลนี่เพิ่นจะให้โชคใหญ่เลขสามตัว พอเที่ยงกับพยายามถามครับท่านผู้ชมว่าเป็นเลขตัวใด แต่แม่บัวบอกว่าบอกบ่ได้เพิ่นบ่ให้บอก แต่ว่าเขียนให้ได้อยู่ ถ้ามาฮอดศาลแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะเขียนให้ว่าซั่นฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็ถือโอกาสดีแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดินทางมาหาพ่อหญิงก็เลยต้องมาติดตามตัวเลขกับแม่บัวที่แม่ฮันนี่ไปหาเพิ่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับว่า แม่บัวจะเขียนเลขให้เป็นตัวใดที่แม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่าจะให้สามตัวต้องไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราติดตามไปเบิ่งกับแม่บัวเลยครับผม
กำลังถวายพานนะครับท่านผู้ชมเนาะ พานพานเทียนแม่ฮันนี่ครับ แต่เสียงรถไก่ แทรกซ้อนเข้ามากับขอโทษขออภัยที่ได้หลายครับที่เนาะ เดี๋ยวมายังบ่ต้องมีเบิ่ง ลอตเตอรี่ครับ สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับครับเป็นไงเนาะครับ เลขตัวไหนมาเรียกครับงวดนี้แม่ฮันนี่เพิ่นให้ตัวไหนครับ สองหกเนาะ สองหกกับหนึ่งสี่
พอเที่ยงพยายามถามหลายครั้งครับท่านผู้ชม แต่แม่บัวเพิ่นว่าแม่ฮันนี่เพิ่นบ่ได้บอก แต่ว่าเพิ่นจะเขียนให้เลยครับท่านผู้ชม จะเขียนให้เลย จะเป็นเลขตัวใดพอต้องถามเพิ่นพร้อมๆกันครับผมเนาะเดี๋ยวพอดีแม่บัวกำลังไหว้อยู่ครับผม เดี๋ยวเอาสมุดให้แม่บัวเพิ่นได้เขียนให้ พอเพิ่นสื่อสารกับแม่ฮันนี่แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่คืนวันที่ยี่สิบสี่ครับผม แม่บัวพอเที่ยงพาแม่บัวมาไหว้วันที่ยี่สิบสี่ปรากฏว่าเพิ่นนำไปฮอดบ้านอีกครั้งหนึ่งเพิ่นว่าให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งถึงจะให้สามตัวว่าซั่น แต่แม่บัวบ่ยอมบอกพอเที่ยงครับเพิ่นว่าเพิ่นบอกบ่ได้เพิ่นบ่ให้บอกเพิ่นจะว่ากันเขียนให้ได้อยู่ ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลย ต้องท่ารอ ให้แม่บัวเพิ่นเขียนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับว่าที่แม่ ฮันนี่เพิ่นไปนำไปฮอดบ้าน ไปสื่อสารกับแม่บัวนั่น
เดี๋ยว
สิเป็นเลขตัวใดสิเป็นตัวเก่าที่แม่บัวจับ
แม่บัวเพิ่น
ลูกปิงปองหรือบ่ครับผมเนาะ
สิเขียนเลขให้ตัวใดครับท่านผู้ชม แม่ฮันนี่ เขียนแล้วบ่ครับเขียนแล้วแล้วครับ
เอาเขียนแล้วล่ะ
เขียนแล้วแล้ว
<laughs> พอเที่ยงบ่เห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แค่นั้นครับ
อ๋อ
ศูนย์ ศูนย์ยังค่ะท่านผู้ชม
ว่าแม่บัวเขียนเป็นแนวนี้
ศูนย์
นะ
ศูนย์หยังแม่บัว
แม่บัวบอกว่าได้ถามว่าได้ต้องเบิ่งเอา
ถามบ่ได้ครับ
ศูนย์ยังค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นบ่บอก
เก้าบ่ ประสาทมันบ่
บริษัทเอาไหมครับท่านผู้ชมเอาไหม
ชัดเจนค่ะท่านผู้ชมลงไปค่ะ
บ่ชัดนะคะ เดี๋ยว
บริษัทบริษัทด้วยครับเด้อ
ให้แม่บัวเขียนให้เบิ่งใหม่นะคะท่านผู้ชม
อืมเขียนใหม่ครับโอ้
เขียนใส่ทั้งข้างล่างก็ได้ข้างล่างนั่นล่ะ
แม่ฮันนี่นะคะบอกว่า
คุณแม่บัวมาเขียนใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่ให้บอกแต่ว่าให้เขียนนะคะท่านผู้ชม ให้เขียนให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมกันนะคะ
คุณแม่บัวมาสื่อสารค่ะท่านผู้ชมสื่อสารก็จะแม่ฮันนี่เนาะค่ะเนาะ กันลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
อ๋อเบิก ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะครับท่านผู้ชมเลขเพิ่น
กับแปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้า
แสดงว่าคืนวันที่สิบสี่ที่แม่ฮันนี่ไปหาแม่บัวหอนเฮือนนี่ไปย่ำ ไปย่ำ
นี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ศูนย์ห้าเก้า
แปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับศูนย์ห้าเก้า
แปดหนึ่ง เลขสองตัวค่ะท่านผู้ชมคุณแม่บัว ได้เลข เป็นเลข อาราบิกกับเลขไทยค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์ห้าเก้าแปดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อาราบิกกับเลขไทย กัน
ตัวข้างบนมันคล้ายๆมันเขียนมาเป็นศูนย์เก้าห้า แปดหนึ่งนะครับผมแต่ผมว่ามันบ่ค่อยชัดเจนผมได้เขียนให้เป็นศูนย์ห้าเก้าแปดหนึ่ง แม่บัวบอกว่าแม่ฮันนี่บ่ได้ให้บอกครับแต่พอในเขียนให้อยู่ มันก็ถือว่าบ่ผิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองครับผมพอเที่ยงกะที่ตามให้ แม่บัวเพิ่นบอกสู่พอเที่ยงฟังอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกตัวเลขเพราะว่าเพิ่นสิเขียนให้ตัวใดเพราะว่าเพิ่นบอกว่าแม่ฮันนี่บ่ได้ให้บอก แต่ว่าให้มาเขียนเอาอยู่หน้าศาล ก็ตามคำสัญญาครับวันนี้แม่บัวก็เลยเดินทางมานำพานบายศรีครับผมมาไหว้แม่ฮันนี่ครับผมก็ปรากฏว่าเขียนให้เป็นศูนย์ห้าเก้ากับแปดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ภาคประจำก็ว่ากัน ในช่วงเย็นแล้วนะคะเริ่มเย็นเนาะ ห้าโมงแล้วคนก็จะเจือจางลง บ้างนะคะ
เอาครับท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองพอเที่ยงกะที่ตามให้คือว่าล่ะครับผมแม่บัวเพิ่นบอกแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเพิ่นไปสื่อสารกัน ก็ปรากฏว่าเพิ่นมา กับพอเที่ยงกับผ้ามาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ปรากฏว่าเขียนให้เป็นห้า ห้าศูนย์ห้าเก้า กับแปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้ากับแปดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ของดีมาฝากนะคะท่านผู้ชมเนาะสีพึ่งน้องช้างจี้สามกษัตริย์และพระศิวลีแกะสลักไม้คูณไม้มันป่านะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะมีของดีไว้ติดตัวติดบ้านติดเรือนนะคะ สวัสดีค่ะแม่บัว
ครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เป็นหยังแม่บัวคือจังได้เดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่น่ะเนาะลงมาหาเพิ่นมาไหว้เพิ่นเพิ่นก็ไหว้แล้วก็พอดีกลับเมื่อยามมื้อแลงเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นขี่รถเมือนำว่าซั่นตกกลางคืนมาฝันว่าเพิ่นขี่รถเมือนำเพิ่นว่า
ขี่รถมานำเลย
แม่นขี่รถเมือนำเพิ่นก็ไปร้องรำทำเพลงให้ฟังร้องรำทำเพลงให้ฟังก็ตบมือกันไปนำตบไปนำเพิ่นว่าก่อนสิแกล้งมันก็บ่โดนฝันบ่โดนดอกเพราะว่าหลานก็นั่นเนาะหลานก็ซูนก็เลยว่า เออ ไปก็ไปว่าซั่นก็เลยมามื้อนี้ล่ะ
ผมเพิ่นบอกให้แม่บัวมาที่ศาลอีกครั้งหนึ่งบ่
แม่น มาอีสานครั้งหนึ่งแม่บัวก็เลยมามื้อนี้ก็เลยมาไหว้เพิ่น
แล้วตัวเลขที่แม่บัวเขียนให้แม่บัวหูจักตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว
จักแต่มื้อนั้นแล้วแต่ว่า
เพิ่นบอกบ่
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกหรือเพิ่นเขียนให้
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกมาเลย
แม่นแม่บัวก็เลยมา
แต่เพิ่นกกำชับนำว่าห้าม
แม่น
ห้ามบอกคนอื่น
ห้ามบอกคนอื่นให้เขียนเอา
เขียนได้อยู่
เขียนได้
อืม
แต่ว่าเออแต่แม่แม่บัวว่า เขียนหนังสือตัวนี้เขียนบ่เป็นเดะ
บ่บ่เคยเขียนแม่นบ่
บ่บ่เคยเขียนจักเทื่อ
เลขไทยนี่
เลขไทยจักเป็นแบบใดก็บ่รู้นะ
อืม อ่ะนี่ก็หาถามให้พ่อเป็นสังเขปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามจริงอยู่กันมาพอเที่ยงกับบ่เคยเห็นแม่บัวเขียนตัวไทยอีหลีครับท่านผู้ชม
อืม เก็ตแต่เหล็กแอโรบิกบ่
เขียนแต่เลขอาราบิก แม่นแต่มื้อนี้ขึ้นไปที่ศาลปรากฏว่าเขียนให้เป็นเลขไทยเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
มีมีเหล็กไทยแล้วก็แอโรบิกผสมกัน
เออผสมกัน
เออมีมีเหล็กหนึ่งกับเหล็กเก่าเป็นเหล็กไทย
ครับผมสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็มีของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับผมท่านใดอยากได้เอาไปซอยขาซอยขายก็ลองไปฟังจากปากปูพร้อมๆกันกับพอเที่ยงเลยครับผม
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเออว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างด้วยกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ขี้หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา